สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาล้างเห็ดเผาะเด้อค่ะเด้อ มาล้างเห็ดเผาะนำกันนะคะนี่ นี่ได้เห็ดเผาะ เพิ่นเอาเห็ดเผาะมา พี่น้องเอาเห็ดเผาะมาให้ หากเป็นเห็ดเผาะฝ้ายค่ะ หากดอกอ่อนอยู่ค่ะ เห็ดเผาะฝ้าย ดอกอ่อนๆ ก็มีหนังปนอยู่ค่ะ ก็บ่แม่นว่าสิมีแต่เห็ดเผาะฝ้ายล้วนดอกนะคะ ดอกขาวๆ อ่อนๆ อันนี้เห็ดเผาะหนังค่ะ เห็ดเผาะหนังก็ขูดคือกัน ขูดเปลือกเพิ่น เพราะว่าเราบ่ได้ไปฮ้อนเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผาะหนังก็ขูดเหมือนกัน
ง่ายมาเว้านำนี่ให้นอนนะ อุ้ย นอนเป็น ยามเมื่อเขานอน ตัวเองเขาบ่นอน
ดอกใหญ่อยู่เด้อค่ะ ดอกใหญ่อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ล้างแล้วซะก่อนค่ะ ล้างแล้วจั่งสิเอาไปแกงสู่ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ ว่าสาวนานครพนมแกงเห็ดเผาะนี่แกงแบบใด แกงคืออันทางบ้านพี่น้องอยู่บ่น้อ นั่งงามๆ ก่อนเด้อ <laughs> นั่งสวยๆ ก่อน ยุงก็หลายแท้เด้พี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลาย นั่งขูดเห็ดก็ได้เอาพัดลมมาเป่า หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ หน้าฝนยุงหลายหลาย คันดอกใดเพิ่นอ่อน เพิ่นสิมีความเป็นลื่นๆ เนาะ มีความลื่น คันดอกใดแก่ผิวเพิ่นก็สิสากๆ แข็งๆ ค่ะ เห็ดอันนี้ถ้าเพิ่นออกนี่เพิ่นออก เป็นหมู่เลยเด้อค่ะ ออกหลาย ดีกว่าบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเพิ่นเอามาต้อน ดีกว่าบ่ได้กิน ดีกว่าไม่ได้กินนะคะ แต่ว่าข้อ เพิ่นก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือว่า มันจะต้องได้ขูดเอาทีละดอกค่ะ เพราะถ้าเราไปฮ้อนใส่ดงเขิงนี่ มันบ่ร่อน เพิ่นบ่ร่อนแล้วเพิ่นก็สิแตกค่ะ เพราะว่าผิวของเพิ่นน่ะเปราะ ผิวเพิ่นบาง เราต้องได้ขูดเอาทีละดอก เพื่อสิขูดแล้วกะละมังนี่ก็สิเติบหนึ่งพู้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นของคู่กันเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดเผาะหนังเนาะ มีเห็ดเผาะหนังแล้วก็มีเห็ดเผาะฝ้าย <laughs> มีคนขาวกับมีคนดำแม่นบ่คะ เปรียบเทียบเนาะ เขาเรียกว่ามันเป็นของคู่กัน มีเห็ดละโงกขาวกับมีเห็ดละโงกเหลือง มีอัน เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ มีอัน ที่มันเป็นของคู่กันเนาะค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ มีหมากม่วงก็ต้องคู่กับแจ่วแม่นบ่คะ หมากม่วงดิบต้องกินกับแจ่วเนาะ มีน้ำพริกก็ต้องกินกับผัก <laughs> ธรรมชาติเป็นของคู่กันค่ะ เห็ดเผาะนี่คือกัน มีเห็ดเผาะหนังกับมีเห็ดเผาะฝ้ายค่ะ มันเป็นของคู่กัน คือมีผักเนี่ยนะ ผักกินได้ก็มีผักกินไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ล้วนมีเหตุและปัจจัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกอย่างจัดวางไว้ เห็ดเผาะฝ้ายนี่ผู้ใดก็บ่มัก แต่ถ้าไปเจอหมู่เพิ่นนั่น ถ้าไปขายนี่ เขาก็บ่อยากซื้อค่ะ ไปขายตลาด เพราะว่าราคาไม่ดี เพราะว่าผิวของเพิ่นนี่ค่อนข้างแข็ง แต่คันไส้เพิ่นอ่อนนี่ก็โอเคอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ แต่ถ้าไส้เพิ่นดำแล้วนี่ เอาไปขายกับตลาดก็บ่เอาค่ะ แต่ถ้าเห็ดเผาะหนังนี่มันพิสูจน์ยาก ขึ้นชื่อว่าเห็ดเผาะหนังนี่คนสิซื้อง่าย เพราะว่าต่อให้ไส้ดำน้อยๆคนก็ซื้อค่ะ แต่ถ้าเห็ดเผาะฝ้ายลองไปไส้ดำน้อยๆนี่กินบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ มันกะคือโลกนี่แหละค่ะ โลกของเราเนี่ย มันก็มีดีกับไม่ดี มีดีกับมีชั่วเนาะ เป็นของคู่กัน มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะคะ นี่น่ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของคู่กัน เกิดมาคู่กัน พระอาทิตย์ก็คู่กับพระจันทร์ ฟ้าก็คู่กับดินนะ เห็นบ่คะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮามองให้เป็นสัจธรรมเป็นเบิดค่ะพี่น้อง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเรามองให้เป็นสัจธรรมชีวิต ก็คือในอัน เพิ่นก็เห็ดเผาะหนังก็ปนมาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ถ้าจะเรียก 100% นี่ ปนมาประมาณ 20% ที่เหลือก็เป็นเห็ดเผาะฝ้ายหมด ล้างไปแกงเบิ่งว่าเพิ่นสิอ่อนขนาดใดเนาะ
แยงมันเนาะ
เพิ่นสิมีดอกแก่ปนหลายปานใด ดอกอ่อนหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็พูดถึงกะสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะ ตามท่งไฮ่ท่งนา ตามฮ่มซาด ฮ่มไม้เนาะ สาวนาไปหาตะกี้แล อัน ยามฝนตกนะคะ เพิ่นออกเลาะเลียบคันนา เลาะตามฮ่มไม้ แบบฝนสาดลงสิเห็นคักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเป็นหมู่เป็นหมู่ สมัยตะกี้สาวนายังน้อยนี่คือหลายแท้ คือว่าพี่น้อง หลายหลาย ว่าสมัยนี้มันคืออึดแท้ มันคือบ่มี มีกะออกอยู่กะออกบ่หลายคือเก่าเนาะ ยุคนี้เป็นยุคชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกว่ายุคพัฒนา สมัยพัฒนา พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ร่อยหรอลง เห็ดแต่ก่อนน่ะเคยออกหลายๆ เคยออกคู่เห็ดคู่ชนิดกะบ่ได้มีคือเก่าค่ะ อึด เดี๋ยวนี้นะคนน่ะ คนหลายกว่าเห็ด ต้องไปหาโคกอื่น โคกบ้านเจ้าของนี่แทบสิบ่ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่ามันญาดกัน เห็ดปวกเพิ่นก็ไปก้านกลางค่ำกลางคืน ขุดเอาฮอดเหง้าฮอดตอมันเนาะค่ะเนาะ บางคนงัดเอาฮอดฮากแม่นบ่คะ บางคนก็หักเอาแต่ดอกนะคะ สัจธรรมข้อนี้ เพราะว่านานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อ่อนอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ไส้ขาวอยู่ <laughs> เพียงแต่ว่าข้อเสียของเพิ่น เปลือกเพิ่นสิจะแข็งจักหน่อย แต่ว่าไส้ขาวอยู่ อาศัยกินไส้ทางใน มันดอกอ่อนอยู่ เพิ่นก็เลยเอามาให้พี่น้องก็ได้ สาวนาก็เลยมานั่งขูดนั่งแงะนี่แหละค่ะนี่ เพื่อสิได้กินดอกหนึ่ง คันขูดบ่คักก็แยะเด้ค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้นะ บ่คือเห็ดเผาะหนังเด้ ต้องขูดออกคักๆ กำเกลือใส่ กำเกลือใส่แล้วก็ขูดเอาทีละดอก หน่วยนี้เพิ่นแตก เพิ่นบีบมันก็แตก
เอาแยงมาห่อแล้วค่อยมือเลาะๆ เอาแว่นสิได้ง่ายกว่า
ขูดเอา เล็กน้อยก็แล้วดอก สมัยตะกี้ก็อุดมสมบูรณ์ แม่นหยังก็บ่อดบ่อยาก
ทิศฝนเป็นในเนาะ ทิศฝนเนาะ
คู่มื้อนี่ก็บ่มี ฝนก็ตกบ่เสมอต้นเสมอปลายคือตะกี้ ยามไฮ่ยามนาตะกี้ว่าแต่เดือน 6 นี่ฝนนี่ โอ้ย
รถไถนาหุ่นนำบ่ทัน
เออ น้ำท่วม
ท่วมก้อนเล็ก
ไถนาฮุดนี่ ตกใส่น้ำดังแปะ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  เดี๋ยวนี้นี่ ไถนาฮุดแห้ง สิได้ไถนาฮุดแช่น้ำคือสมัยตะกี้นี่บ่มี แม่นบ่พี่น้อง
บ่ทันได้แหกนาก่อน น้ำท่วมทุ่งคือเก่า
แม่น
คู่มื้อนี่ โอ้ย แหกนาก่อนว่าล่าสุดๆ แต่คู่มื้อนี่ยังคือเก่า
เดือน 8 เดือน 9 ยังมีฝนบัดล่า
รอปีไปซื้อรถไถทีเดียว
เดี๋ยวนี้มันฝนก็บ่ตกตามฤดูกาล
บ่ได้
พืชพันธุ์ตกก็แบบตกบ่เร่งนะคะพี่น้อง ตกกะ
น้ำมีเกือบเดือน
ตกไปแบบมื้อสองมื้อแล้วก็หยุดไปค่ะ ถิ่มช่วงไปแล้วก็มาตกใหม่ แบบบ่พอน้ำสิท่วมขังเนาะค่ะเนาะ คันว่าตกหลายก็ตก ตกหลายก็หลายโพด ตกจนท่วมเนาะค่ะ น้ำท่วม สมัยเป็นเด็ก สาวนาเป็นเด็กน้อยหั้นนะ คืออันอีหยังก็คืออุดมสมบูรณ์ ก็คือดีไปคู่อันคู่อย่าง บัดมายุคนี้อีหยังก็เปลี่ยนไปค่ะ มันบ่ได้คือเก่าเนาะ เด้อค่ะพี่น้อง อ่อนคู่ดอกอยู่เด้อค่ะ เนี่ย
บ่มีหยังให้
เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิล้างเห็ดให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม